รายการรู้ให้ชัดพระ พระหล่อ รูปหล่อคณาจารย์ยอดนิยม มาเรียนรู้ศึกษาต่อยอดไปกับเรา รายการรู้ให้ชัดพระ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหุย ข้าผ่านการผจญต่างๆมามากมาย เพื่อต้องการหนังสือเล่มนี้ <laughs>
ตำนานแห่งพระเมฆสิทธิ์พลังศรัทธาที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น หนังสือพระเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับ วัดอนงคารามวรวิหาร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะสะสมนะครับทำไมถึงวันนี้เราพูดเอ่อสโลแกนเราขึ้นมาครับสืบเนื่องสืบเนื่องจาก
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเอ่อประเด็นเรื่องของเหรียญเลื่อน
ครับ
ของหลวงปู่ทวด
ครับ ข่าวดัง
นะครับอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มาพูดเรื่องนี้
ครับ
เรามาพูดถึงเรื่อง เอ่อปัญหาที่ที่ที่เห็นเนี่ย
ครับ เกิดมาจาก
เรื่อง องค์ความรู้
อ่า ครับ
นะครับเอ่อตอนนี้วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหนังสือที่พจน์จัดสร้างกันดีกว่า
ครับ
นะครับเอ่อพจน์ทำหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับ เล่มที่จะต่อมาเนี่ยครับ
เอ่อ เป็นหนังสือพระเมฆสิทธิ์
ครับผม
นะฮะ หลวงปู่ทับวัดอนง
ครับผม
นะครับ ก็เปิดรับจองไปแล้วนะฮะช่วงวันที่สิบ
ครับ ครับ
เดือนสิบที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ แล้วก็ปิดรับจองก็คือสิบเก้า
อ่า
ธันวา
ครับผม
นะครับ แล้วก็รับหนังสือก็คือ สิบเก้า มกรา
ครับผม
ครับ
เอ่อ ทำไมพจน์ถึงมา เอ่อ เขียนหนังสือเล่มนี้
จริงๆมันสืบเนื่องมาจาก เอ่อ ผมเขียนหนังสือหลวงปู่ศุขเนี่ยไปสองเล่มนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทราบถึง เอ่อ ความผูกพัน
ครับ
นะครับ ในการแลกเปลี่ยนวิชาระหว่างหลวงปู่ทับกับหลวงปู่ศุข
อ่า ครับผม
นะครับ แล้วก็ประกอบกับผมเองเนี่ย เอ่อ ได้เก็บข้อมูลเนี่ย
ครับ
นะฮะ ตั้งแต่ปี ห้าสี่ เรื่อยมา
ครับ
จนมาปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
นะครับ รุ่นพี่ผมที่สนิทกันก็
ครับ
อยากให้ผมทำหนังสือเกี่ยวกับพระเมฆสิทธิ์ขึ้น
ครับผม
ครับ ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ โปรเจกต์หนังสือเรื่อง
ครับผม
เอ่อ พระเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับขึ้น
ครับ ในหนัง
ครับ
ในหนังสือเนี่ย มีเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เอ่อ ถ้าคน ถ้า ถ้าแฟนๆรายการได้ติดตามหนังสือหลวงปู่ศุขเล่มสองผมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หนังสือพระเมฆสิทธิ์เล่มนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะ เอ่อ กล่าวถึงการศึกษาพระ
ครับผม
นะครับ กล่าวถึง เอ่อ หลวงปู่ทับ
ครับ
กับพระพระเถระคณาจารย์ต่างๆได้มีการแลกเปลี่ยนวิชากัน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีพระในหมวดพิมพ์ต่างๆเนี่ยพวกที่ผมแบ่งแยกออกมาเนี่ย อีกหลายหมวดพิมพ์นะครับ
ครับผม ข้อสำคัญคือพระต้องแท้
ใช่ใช่ครับ
ทั้งหมด นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องของ พระ ของ หลวงปู่ทับเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมีแตกแขนง หลายๆหลายๆคณาจารย์ที่มีการมาร่วมเล่นแร่แปรธาตุใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็จะมีกล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้
แล้วก็
คือบางทีเนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้นะฮะว่าหลวงปู่ทับท่านสนิทกับพระเถระรูปใดบ้างนะฮะอยากให้ติดตามในหนังสือเล่มนี้
เรื่องของ ครับ ครับ
นะครับ
หนังสือนี้เหมาะกับใครครับหนังสือ
จริงๆแล้วหนังสือเนี่ย ผมว่าเหมาะกับทุกๆท่านนะที่สนใจที่จะเรียนรู้เนี่ยแล้วก็ชื่นชอบในพระเครื่องของเมฆสิทธิ์
อืม ครับผมอาจอาจจะกล่าวได้อย่างนี้ไหมสำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่จะศึกษาพระเนื้อเมฆสิทธิ์
นะครับ ครับผู้ที่สนใจ
อ่า
นะผมเรียนอย่างนี้เพราะว่าหนังสือพระเมฆสิทธิ์เนี่ยในตลาดเนี่ยผมว่าหาน้อยมาก
ใช่แล้วอันเนี้ยคือเราเราอัปเดตนะครับอัปเดตเรื่องเรื่องของ
นะครับ ใช่ใช่ครับ พิมพ์
พิมพ์ เรื่องของวิธีการจัดสร้าง
ฮะ ครับผมเองในเล่มนี้พยายามจะรวบรวมพิมพ์พระเนี่ยให้ได้มากที่สุด
นะครับ ครับ ครับผม
ผมผมเรียนอย่างนี้เลย
คนที่คนที่
นะครับ
อยากจะเก็บพระก็ควรจะต้องมีไว้
ครับ
เพื่ออย่างน้อยๆเป็นพื้นฐานในการที่จะดูว่าเบื้องต้นนะเก๊แท้
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่านะครับ แล้วอีกส่วนประเด็นสำคัญเลยผมว่า มีการ วิธีดูพระแท้เก๊ไหมครับ
เอ่อ มีถามว่ามีไหมก็คือจะมีการอธิบายนะฮะผมที่ที่ผมนำเรียนไปในหนังสือเหมือนเหมือนหลวงปู่ศุขเล่มสองผมว่าที่มีการอธิบายมีการบรรยาย
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
นะครับ ในตลาดเนี่ยจริงๆแล้วมีพระแท้กับไม่แท้นะครับถ้าคุณมีองค์ความรู้ดีๆนะครับ
ครับ
คุณก็สามารถเข้าไปในตลาด แล้วก็ค้นหาพระแท้ได้
ครับแล้วก็สามารถสั่งจองผ่านทางรายการได้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวทางรายการจะขึ้นเอาไว้ว่าขั้นตอนวิธีการสั่งจองเนี่ยจองยังไง
ครับ ครับผม
นะครับ
นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็คนที่ต้องการหนังสือ ใต้ล่างเลยครับ เดี๋ยวจะมีติดต่อเข้าไปนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดจองหนังสือวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับหนังสือวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ เก้า สอง สอง สี่ ศูนย์